เป็นเหมือนกับรถทัวร์นำเที่ยวชนเข้ากับรถ SUV
ใช่ฮะ
แล้วเหมือนกับขยี้เลยเนี่ยนะฮะไหนลองไปดูภาพสักนิดหนึ่งแถวไหน
พื้นที่ในจุดเกิดเหตุอยู่ที่ชลบุรีฮะเป็นหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งจะเห็นว่าลักษณะก็คือรถบัสคันนี้มาจอดเสร็จปุ๊บเหมือนเขามาเตือน
นี่
SUV คันนี้ที่จอดอยู่เราเรียกว่าพี่โอเป็นผู้เสียหายสีเหลืองที่เราชี้เนี่ยฮะเจ้าตัวเนี่ยมาจอดรถอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมก็จอดปกติคือแกขับรถเหมือนเป็นรถโดยสารน่ะ
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือขวางทางออกหรือเปล่า
ไม่ก็คือเป็นจุดจอดก็คือตัวของรถบัสเนี่ยกำลังจะเข้าจอดคุณผู้ชมเห็นไอ้ด้านบนสุดของจอไหมมันมีรถบัสจอดอยู่แล้วเขาจะต้องเหมือนเดินหน้าเข้าตรงจุดที่พี่โอแกจอดแล้วถอยหลังเข้าซองแกบอกว่าแกถอยไม่ได้แกก็เลยลงมาเตือนบอกให้พี่ขยับไปหน่อยได้ไหมเพราะถ้าเกิดว่าจอดแบบนี้ผมตีวงไม่ได้สุดท้ายก็เลยมีปากเสียงกันแต่ยังไม่ถึงขั้นลงมือนะตรงจุดนี้ยังไม่ได้ต่อยมีคนเข้ามาห้ามกันก่อนแต่พอห้ามกันเสร็จปุ๊บเรื่องคิดว่ามันจะจบปรากฏว่าพี่โอแกก็กลับมาที่รถตัวเองพี่เสื้อชมพูก็บอกอ่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถรถบัสเองก็มีการถอยเข้าถอยออกอยู่หลายรอบ
ไม่ออกเหรอ อ๋อ อ๋อถอยหลัง นี่ฮะ แล้วคงถอยไม่ได้อะคุณผู้ชมฮะจะด้วยความหงุดหงิดแต่จริงมันถอยได้ไหม
ถอยได้นะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเขากลับรถได้รอบนึงเดี๋ยวตอนดูจังหวะตอนที่เขากำลังจะเลี้ยวรถมาข้างหน้าแล้วก็ถอยรถกลับไปเข้าซองเพื่อจะกลับรถคือรอผู้โดยสารที่จะเป็นลูกค้านักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการอยู่ที่โรงแรมตรงจุดนี้เนี่ยฮะ
เอาอันนี้คืออะไรอ่ะ
คือเหมือนคล้ายๆว่าโมโหอ่ะเหมือนลงมาจากรถแล้วจะเข้ามาต่อยแต่ว่ามีคนห้ามใช่
ยังไม่สงบตั้งแต่คนห้ามตัดภาพสำคัญเลยเดี๋ยวเวลาจะหมดละเบรกนี้หลังจากนั้นพุ่งชนเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่เนี่ยเขาตีวงได้แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ชนแต่ลองดูนะแล้วเดี๋ยวเขากลับรถไปอีกรอบนึงแล้วลองจังหวะเอาชนเลยก็ได้เจ้าตัวเนี่ยก็นึกว่ามันจะจบคือตอนนี้พี่โอแกก็ยืนดูกับพลเมืองดีว่าเอ้ยคนขับมันจะเอายังไงกันแน่
มีเสียงไหม
ไม่มีในนั้นฮะจังหวะเนี้ยปุ๊บเลี้ยวมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ชนเลย ต่อหน้าเจ้าของรถเนี่ยฮะ
นี่ คุณผู้ชมครับแล้วโอเขาบอกแบบนี้เนี่ยเรียกว่าพยายามฆ่าไหมเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหมือนจงใจจะขยี้เลย แล้วถอยกลับเข้าไปจอดใช่ไหม
ใช่พอถอยจอดเสร็จเห็นบอกหลังจากนั้นก็เรียกนักท่องเที่ยวให้ขึ้นรถเหมือนทำนองว่าจะไปทำงานต่อ
อ๋อเหรอ โอ้โหนี่ฮะ คุณผู้ชมครับตัดภาพไปวันนี้เราวิดีโอคอลคุยกับโอเนี่ยนะฮะเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นโรงแรมแถวถนนสาย3พัทยาเหนือภาพนี้คือตอน 8:20 วันที่30 ธันวาก็อย่างที่บอกก็คือเหตุการณ์นี้มันมีการทะเลาะกันเนื่องจากทางฝั่งของโรงแรมตอนแรกเลยเนี่ยเห็นบอกว่ามีการเดินเข้ามาสอบถามกันก่อนใช่ไหม
ใช่ฮะก่อนจะมีคลิปเนี่ยบอกให้พี่เลื่อนรถหน่อยตัวพี่โอบอกก็เลื่อนให้แล้วพอเลื่อนให้เสร็จเหมือนคนขับรถบัสไม่พอใจแล้วก็มีการทำปรากฏตามคลิปเลยแต่ผมไม่คาดคิดจริงๆว่าเขาจะไปถอยรถเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ชนแต่เขาอ้างว่าเขาตีวงไม่ได้ซึ่งดูจากกล้องวงจรปิดเขาบอกก็คุณก็ตีวงได้
เปิดแป๊บหนึ่งฮะฟังเสียงในคลิปหน่อยสิมีเสียงที่แบบมีเสียงลองเปิดเสียงที่แบบขึ้นมาหน่อย คุณผู้ชมสังเกตนะฮะแสดงว่าคนในโรงแรมเริ่มเห็นว่าพฤติการไม่สู้ดีแล้วเขาถึงหยิบมือถือมาแล้วเขาพูดว่าอุ๊ยเกือบจะชนคนเดี๋ยวดูตอนชนเลยนะฮะที่แบบมีเสียงสุดท้ายวันนี้คุณโอก็เลยบอกว่าพอเกิดเรื่องเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่ามีคนมาห้ามลักษณะการจอดของผมเอาจริงก็ไม่ได้ขวางเขาเห็นบอกว่าเบื้องต้นตัวเองไม่สามารถที่จะมีรายได้ตอนนี้
รถต้องส่งซ่อมแล้วตอนนี้ก็คือค่าเสียหายประกันจ่ายแต่เรื่องของค่าเยียวยาต่างๆที่เขาต้องเสียโอกาสในการที่ต้องทำงานไม่ได้เนี่ยรถคันนี้เขาใช้ขับพวกแอปพลิเคชันเมื่อทำงานไม่ได้ฝั่งคู่กรณีบอกว่า
จอดรถ
ผมไม่มีตังค์แล้วก็ยืนยันจะไม่จ่ายด้วยบอกไม่ได้มีคนตายซะหน่อย
เห็นบอกว่าตอนแรกที่ติดต่อไปเนี่ยนะครับเขาพูดคำเดียวบอกกูไม่มีเงินแล้วเขาก็บอกว่า ถ้ามีคนตายกูก็แค่ติดคุกนี่ฮะเขาเลยบอกแล้วผมจะเรียกอะไรได้จากมันไหนลองฟังเสียงเจ้าตัววิดีโอคอลชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
รถเดินลงไปล็อบบี้เพื่อไปเช็คชื่อลูกค้าไปตามลูกค้าตามปกตินะครับมันมีเสียงคนโวยวายพนักงานโรงแรมก็เลยบอกว่าพี่ลองดูซิว่าเขาให้ขยับรถหรือเปล่าผมก็เลยเดินกลับมาที่รถ จังหวะที่เห็นมาที่รถเนี่ยแหละ ที่ต้นเรื่องต้นคลิปที่เห็นเนี่ยคือผมกำลังขยับรถเดินหน้าหลบให้เขาครับแต่เขาว่าโวยวายตั้งแต่แรกเลยนะ
อืม อืม
ใช้ถ้อยคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
จนเขาลงจากรถมายืนข้างรถผมพูดประมาณว่ามึงขับรถอะไรอย่างนี้กูถอยไม่ได้ไม่เป็นอย่างที่ใจเขาต้องการอ่ะ
ครับ
ก็เลยเถียงยืนเถียงกันข้างรถแป๊บหนึ่งมีการด่าทอกันด่าทอกันเสร็จปั๊บ ผมก็เดินลงไปจากรถว่าอะไรวะแค่เนี้ยกูก็เคยขับรถบัสมาเหมือนกันทำไมจะไม่พ้นเนี่ยเดินหน้าสุดแล้วเนี่ยเดินหน้าให้สุดแล้วนะ
อืมอืม อืม
จะมีพี่คนหนึ่งเป็นเขามาห้ามเขาก็บอกว่า อาชีพเดียวกันพี่อย่าทะเลาะกันเลยมันไม่ดีมันเสียภาพโพสจะมีในส่วนของฝั่งรถบัสอีกคนหนึ่งเขาคนนั้นน่ะเขากำลังจะขับรถบัสออกเขาก็
อืม อืม
ผมจะได้ไปทำงานพี่ขยับให้หน่อย
ครับ
จะเลิกเถียงกันสักทีเลิกตีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะไม่มีการลงไม้ลงมือเลยนะคุณนายด่าทอสะบดคำหยาบกันด่ากันแบบพอเสร็จ
เฮ้ย
ตามในคลิปเลยผมก็คิด ในใจผมก็หันมาถามกับพี่ เสื้อสีชมพู พี่ว่ามันจะทำอย่างที่เราคิดไหมวะ
พอพูดจบปุ๊บมันก็ชนเลย
ใช่ ก็เป็นอย่าง
ไอ้ที่เขาบอกว่าโอบอกว่าเขาจะทำอย่างที่เราคิดไหมคือเขาคิดอะไรก่อนหน้านี้
ก็คือเนี่ยเขายืนอยู่พี่อยู่กับพี่ชุดชมพูใช่ไหมเดี๋ยวดูจังหวะจอนชนก็ได้ขวามือจะเห็นว่าตัวโอเนี่ยยืนมาหลบข้างทางเนี่ยแล้วเขาคุยบอกเฮ้ย
อ๋อมันจะชนหรือเปล่า
พี่คิด มันจะทำแบบที่เราคิดไหมปรากฏเนี่ยพูดจบมันชนเลย
แล้วแจ้งความหรือยัง
แจ้งความสภ.เมืองพัทยาฮะเขาก็เรียกประกันไปไกล่เกลี่ยเป็นที่เรียบร้อยและบริษัทรถทัวร์ก็บอกจะชดใช้เรื่องค่าเสียหายรถให้แต่ถ้าค่าเสียหายหรือค่าทำขวัญเนี่ยให้ไปเรียกกับคนขับเอาเอง
แล้วคนขับก็บอกกูไม่มีเงินนี่ฮะแล้วถ้ากูทำคนตายกูก็แค่ติดคุก ตำรวจควรจะต้องตามหาตัวคนแบบนี้ให้เจอหน่อยไหมเพราะเข้าใจว่าน่าจะไปโรงพักแล้ว
ครับ
นี่ฮะเอาไปว่าทั้งหมดนี้เดี๋ยวยังไงจะพยายามตามตัวให้เจอเนี่ยฮะไหนไม่เป็นไรเปิดรถทัวร์หน่อยบริษัทมันมีชื่อบริษัทใช่ไหมไหนเปิดรถทัวร์หน่อยสินี่ฮะแล้วฝากบริษัทด้วยนะฮะท่านกล้าจ้างคนอย่างนี้เหรอนี่ฮะนี่ไม่ได้ไปซ้ำเติมนะถ้าคนขับจริงๆเราต้องเบอร์ทะเบียนแต่มันเป็นรถทัวร์นำเที่ยวเหรอไอ้คันนี้
ใช่ใช่มี ครับ ใช่เป็นรถเหมือนรถนำเที่ยวที่เขาจ้างมานำเที่ยวอีกทีนึงจริงๆมีชื่อบริษัทด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรฮะชื่อบริษัท First สักอย่างหนึ่งฝากบริษัท
ครับ
First นะฮะเรียกอบรมลูกน้องท่านด้วยนะฮะเพราะไม่เช่นนั้นมันจะมีผลระยะยาวนี่เอาจริงโซเชียลเนี่ยเขาน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะใช่ไหม
ครับ
นี่ มันเกิดแต่จริงๆเขาก็จอดอยู่หน้าโรงแรมนี่
ก็จอดหน้าโรงแรมก็คือรถอะเหมือนแบบทำนองว่าจะต้องตีวงเข้ามาตรงจุดเก๋งจอด
ไม่แล้วตอนแรกเขาทะเลาะอะไรกันก่อนทำไมถึงขึ้นมึงขึ้นกูกัน
แค่บอกให้ขยับรถหน่อยคือเก๋งอะจอดถ้าดูจากคลิปซ้ายมือก็ได้เก๋งเนี่ยจอดอยู่หน้าโรงแรมส่วนรถทัวร์ถ้าเกิดเขาจะเข้าซองเขาก็ต้องตรงเข้ามาตรงจุดที่เก๋งจอดแล้วก็ถอยหลังกลับเข้าไปแบบเนี้ยแบบที่เขาทำได้เนี่ย
แต่ถ้าเก๋งจอดขวางอยู่อย่างนี้เขาก็ยังถอยได้
แต่เขาโมโหเขาบอกว่ามันตีวงไม่ได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวบริษัท First เรียกลูกน้องคุณมาอบรมหน่อยนะฮะ